โดนนะ เรียบร้อยครับ เต็มฮะ คาที่เลยฮะ โอ้ สวัสดีครับพี่ๆนะที่มีใจรักในการยิงปลา พบกับผมอีกเช่นเคยครับธนกรคนชอบยิงปลาครับผม วันนี้ผมพาพี่ๆนะมาหมาย คลองเจ็ดทมาศครับผม เป็นคลองยาว โน่นแหละครับทะลุแม่น้ำแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มากับน้าหลงครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าแต่ ก่อนที่ผมจะยิงก่อนที่ผม จะเปิดคลิปผมก็ยิงไปได้หนึ่งตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูลุ้นกันครับผมว่ามี ปลามาอีกหรือเปล่าครับ โอเคครับไปรับชมกันครับ วันนี้ผมก็มากับปืนช่างฮีนอีกเช่นเคยครับผม แต่วันนี้มีนา ท่านหนึ่งครับส่งยางแปซิฟิกมาให้ใช้ครับ เขาก็ไม่ใช่ใครแล้วครับเขาคือนักเสิร์ช หนุ่มชาวดอยครับผม ขอบพระคุณมากครับส่งยางแปซิฟิก 14 มิล มาให้ทดลองใช้ครับผม ลูกดอกก็เป็นของ ช่างไพบูลย์ทองกระสันครับผม ใครสนใจ ทักแชทเข้าไปหาน้าเขาได้ฮะ ลูกดอกเขาก็ใช้ดีมากเหมือนกันครับผม เราลองมาลุ้นกันนะ น้าหลงยิงใหญ่เลยครับ ได้ไหม หลง ได้ไหม ปลาล่ะ ปลาไม่ค่อยลอยครับพี่ๆนะเดี๋ยวเราลองย้ายหมายดูกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้ากันนะโอเคฮะ ย้ายหมายดีกว่าครับ ย้ายหมายครับ ลุ้นกันต่อย้ายหมายครับพี่นะ โดนครับ เรียบร้อยครับ เต็มฮะ คาที่เลยฮะ โอ้โห แพ็คคู่ฮะพี่นะ แพ็คคู่เลยฮะ โอ เคฮะ ให้ชัด ดึงปลากันนะ อุ้ย ปลา หลุด ปลานะ สองตัวเลยครับผม นี่ครับพี่นะ สุดยอดมากครับ ไปตรงไหน ลอง ทีเดียวสองตัวเลย โอเคฮะไซส์สวยเหมือนกันครับ โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยว ปลาใส่ถุงมัน นี่ครับ ตัว ที่ ลืมถ่ายครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปปลา ที่บ้านก็ได้ฮะ ขออนุญาตตัดภาพฮะ โอเคครับพี่ๆนะครับ ที่ยิงทีเดียวได้ไป2ตัวนะครับ ลองยืนเฝ้าอีกสักหน่อยฮะ ถ้าไม่มีตัวก็ย้ายหมายครับ โอเคไปรับชมกันเนี้ย โอเคครับพี่ๆนะ ผมว่า หมายแตกแล้วครับเราต้องย้ายหมายกันนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่กันนะ โอเค ไปกันเลยครับ โอเคครับพี่ๆนะเดี๋ยวเราย้ายหมายไปครับ <coughs> ลองลุ้นอีกสักหน่อยนะ ให้ ตัวก็ น่าจะพอแล้ว จะเริ่มเย็นมาก โอเคครับมาลุ้นกันนะ ว่าจะได้อีกหรือเปล่า โอเคครับพี่ๆนาๆครับ นั่งเฝ้ามาชั่วโมงกว่านะฮะผมว่าน่าจะไม่มีปลาลอยนะลงกันดีกว่าไปกันครับ
หมดหมายเด็ดหมดแล้ว ไม่มีแล้วหมายเด็ด
โอเคครับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนครับพี่ๆนาๆครับ เพราะมันก็เย็นแล้วด้วย แล้วปลามันก็ ไม่ลอยแล้วด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาที่บ้านกันนะว่าเราวันนี้เรายิงมาได้กี่ตัวฮะ เอาแค่พอกินเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไป สรุปที่บ้านกันดีกว่าครับ โอเคครับพี่ๆนาๆครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้ปลานิล ไปประมาณครึ่งโล3 ขีด 2 ขีด ได้ทั้งหมด4ตัวนะ นี่ปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันลอยมาเป็นฝูง เลยลองยิงดูได้มา1ตัว โอเคปืนช่างหินครับ กับยางแปซิฟิกของน้าเสิร์ช หนุ่มชาวดอยครับผม ลูกดอกก็จะเป็นของ น้าไพบูลย์ ทองกระสันครับผม โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวปลาพวกนี้ผมไม่ขอ ถ่ายคลิปอาหารให้ดูนะเพราะผมอยู่บ้านเดี๋ยวผมจะให้แม่ผมทำ เป็นกับข้าวกินนะครับ โอเคครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ